แด่คุณครูผู้ให้ของลูกศิษย์ ที่อุทิศชีวิตคอยพร่ำสอน ทั้งเมตตาห่วงใยเอื้ออาทร ขอให้พรดีทั้งหลายเกิดแด่ครู
นายชัชวาล ยั่งยืน ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหนองแข้ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สมรสกับนางปานทองยั่งยืน ครูโรงเรียนบ้านหนองแข้ วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ มีบุตรชายสามคนคือ นายเยี่ยมยุทธยั่งยืน ปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ นายวุฒิพัฒน์ยั่งยืน จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ปัจจุบันทำงานที่บริษัท Site Preparation Management จำกัด นายวัฒนโชติยั่งยืน กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ห้า สาขาวิชาแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเกษตรกรรม วิทยาลัยเกษตรกรรมอุบลราชธานี จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี จบการศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านตาเนน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาจารย์หนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านคำกลาง อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อาจารย์สอง ณ โรงเรียนบ้านคำกลาง อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับวิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านคำกลาง อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านหนองแข้ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อ ห้าสิบสอง ได้รับวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านหนองแค่ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร รางวัลเกียรติยศ ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติจากคุรุสภาดังนี้ รางวัลหนึ่งแสนครูดี รางวัลครูผู้สอนดีเด่น และรางวัลคุรุสดุดี ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินไกล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุตาทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไลครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บูนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู